วันนี้เราอยู่ในงาน มหกรรมนะครับกระบือปักนะครับที่ปากช่อง เรียกว่าวันนี้โอ้โห สุดยอด พ่อพันธุ์นะครับต้นแบบควายเผือกนะครับที่ เรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งตลอดกาลนะครับของเมืองไทยนี่คือแก้วฟ้านะครับมาอยู่ในงานด้วยนะครับ น้องโทนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องโทนี่ก็คือลูกชายของท่านนายกเอกสอนสิรินะครับ เดี๋ยวให้น้องโทนี่ให้ข้อมูลวันนี้แก้วฟ้านะครับพาเข้ามาโชว์ในงานด้วย
ครับผม ครับ
ปัจจุบันแก้วฟ้าอายุเท่าไหร่ครับน้องโท
ปัจจุบันแก้วฟ้า ปีนี้นะครับอายุ13ปีครับ
13
ใช่ครับ
โอ้โห ยังสดอยู่เลย
ครับ
ยังดูหนุ่มเปรี้ยอยู่เลย ตอนนี้ที่ฟาร์มก็ยังผสมปกติ
ใช่ครับยังผสมอยู่ทุกวันเลยครับ
ครับ แม่พันธุ์เยอะเนาะที่ฟาร์มเนาะ
ครับผม
ลูกๆเขาเป็นไงบ้างที่ฟาร์ม
ก็ลูกๆก็เยอะมากครับช่วงนี้ครับ
ช่วงนี้มีเด็กๆเยอะเลย แสดงว่าที่ฟาร์มมีลูกๆเขาแบ่งปันเยอะเลยน้องโท
ใช่ครับผม ตอนนี้ละเราก็มีแบ่งปันที่ราคาไม่แรงครับ
ครับ
ทั้งเผือกทั้งดำครับตัวผู้ตัวเมียครับ
แก้วฟ้านะครับนี่คือเป็นควายเผือก ตัวน่าจะเป็นตัวแรกนะครับที่ประกวดและชนะควายดำในการชิงแชมป์ชิงแกรนด์แชมป์นะครับ เมื่อช่วงหนุ่มๆนะครับผลงานของเขาตอนนี้มากมายเลย นะครับเยอะมากนะครับ แก้วฟ้าเป็นสายพญาหงส์
ครับ
นะครับกับแม่ฝ้าย นะครับของท่านรองอเนกนะครับ วันนี้เข้ามาโชว์ในงานโอ้โหเรียกว่านานๆจะได้ออกงานทีน้องโทเนาะ
ครับผมถือว่า
เพราะว่า ในงานนี้เป็นงานใหญ่ที่เป็นการคัดเลือกนะครับการคัดเลือก กระบือที่เป็นกระบือ ไทยแท้เนาะกระบือปักแท้นะครับที่มีการตรวจโครโมโซมด้วยนะครับแก้วฟ้าก็มาโชว์เป็นควายต้นแบบในวันนี้นะครับ อายุ13ปี เขาสูงเท่าไหร่น้องโทตอนหนุ่มๆ
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็ได้ครับ
ตอนถ้าสมมุติว่าตอนรุ่นๆนะครับตอนที่ช่วงเขาประกวดนะครับส่วนสูงเขาอยู่ที่165ครับ
ครับ
แต่ว่าณปัจจุบันที่เราวัดก็ ประมาณ170ครับ
ประมาณ170 สูงขึ้นไปอีก
ใช่ครับ ครับผม
โอ้โห เรียกว่า เป็นควายที่อายุเกินหลัก10ปีที่ยืนระยะได้ดีมากครับ13ปีไปแล้วนะครับ แก้วฟ้านะครับถ้า พี่น้องอยู่ในงานนะครับเข้ามาชมตัวจริงกันได้เลยนะครับอยู่เต็นท์ตรงแถวด้านหน้าเลยนะครับอยู่ข้างๆสนามฝั่งขวานะครับ เต็นท์ของสอนสิริฟาร์มนะครับผมแก้วฟ้าพญาควายเผือกนะครับถ้าพี่น้อง สนใจนะครับตอนนี้น้ำเชื้อชุดเท่าไหร่น้องโท
น้ำเชื้อตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษครับชุดละ 10,000 บาทครับ
ครับ หลอดละ 1,000
ใช่ครับแต่เราให้15 โดสครับ
โอ้10 แถม 5 ไปเลยอันนี้คือโปรโมชั่น
ใช่ครับ ครับผม
ครับเฉพาะในงานนี้หรือว่าที่ฟาร์มด้วย
ก็ที่ฟาร์มด้วยครับ
ที่ฟาร์มด้วยเนาะ แล้วเด็กๆในฟาร์มตอนนี้มีแบ่งเยอะเลยอยาก
ครับผม
แบ่งปันลูกๆไปที่ฟาร์มได้เลย
ใช่ครับ
พิกัดอยู่ที่
สอนสิริฟาร์มครับ อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีครับ
อำเภอบ้านสร้างปราจีนบุรีใครไปไม่ถูกก็เปิด
ครับผม
Google Map เลยสอนสิริฟาร์ม ไปถึงหน้าคอกหน้าฟาร์มแน่นอน
ใช่ครับ
นะครับเข้าไปเยี่ยมชมแก้วฟ้ามณีแดง พ่อพันธุ์หลักๆในฟาร์มเรา
ครับ
แล้วก็มีเด็กๆแบ่งปันเยอะเลยนะครับผมขอบคุณแก้วฟ้าแล้วก็ขอบคุณน้องโทนี่ครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ